สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอาจารย์ฮาร์ทอาจารย์ชยานนท์อวิกุลประเสริฐกับรายการ Heart of Sport นะครับ อ่าวันนี้ก็ออกมานะครับนอกสถานที่วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการใช้หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย ในขณะที่กำลังออกกำลังกายกันต่อนะครับ ก็อย่างที่ เรียนให้ทราบในคลิปที่แล้วนะครับ หลักๆนะครับหน้ากากผมแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือหน้ากากผ้ากับหน้ากากอนามัยที่ใช้ ใน วงการแพทย์สาธารณสุขนะครับไอ้ที่เป็น สีเขียวสีฟ้าอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นการใช้หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยเนี่ยนะ มันก็มีปัจจัยหลักๆอยู่สองส่วนในกันก็คือป้องกันนะครับเชื้อโรคที่จะเข้ามาสู่ตัวเราครับการที่ตัวเรา อาจจะป่วยไม่สบายเป็นพาหะอยู่ก็คือป้องกันเชื้อโรคไม่ให้แพร่กระจายไป หาคนอื่นเพราะฉะนั้นในขณะที่เราออกกำลังกายเนี่ยนะครับการใช้หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยเนี่ย มีผลอย่างไรบ้างนะครับก็มาพูดกันต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้น ในมุมมอง ส่วนตัวของผมที่เป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับแล้วก็จากการที่ได้ทดลองทดสอบมากับตัวเองเนี่ยผมมีข้อเสนอแนะนำให้กับท่านผู้ชมผู้ฟังให้รับทราบเอาไว้นะครับ อย่าง แรกเลยประเด็นแรกเลยนะครับก็คือให้ให้เราดูปัจจัย ตัวเราเองก่อนว่าสุขภาพร่างกายเรา ดีขนาดไหนนะครับพร้อมขนาดไหนนะครับสำหรับการออกกำลังกายนะครับคือถ้าสุขภาพเราดีไม่มี ป่วย ไม่มีโรคประจำตัวนะครับเราก็สามารถ ใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยนะครับในการออกกำลังกายได้นะครับอย่างเต็มที่แต่ ลักษณะการออกกำลังกายเนี่ยผมไม่อยากให้ออกแบบอะไรอะ maximum heart rate หรือความหนักแบบสูงสุดนะครับให้ออกในระดับปานกลางหรือระดับเบา ก็เพียงพอนะครับส่วนคนที่ ป่วยหรือมีโรคประจำตัวอื่นๆอยู่เนี่ยถ้าอยากจะใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยในการออกกำลังกายผมแนะนำนะครับให้ออกกำลังกายในลักษณะเบาๆพอนะครับนะ อันนั้นคือ ปัจจัย ส่วนในตัวตัวเราเองนะครับส่วนปัจจัยแวดล้อมเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับสถานที่ในการออกกำลังกายด้วย นะครับว่าเป็นที่โล่งแจ้ง หรือว่าเป็นที่ใน indoor นะครับ ถ้าที่ใน indoor เนี่ยแล้วมี การติดเครื่องปรับอากาศหรือ air condition เนี่ยนะครับอากาศมันก็จะไม่ flow มากถ้าอยู่ใน indoor เนี่ยผมแนะนำว่าอย่างไรก็ขอให้ใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยนะครับในการ
เรียนให้ผู้โดยสารโปรดทราบประกาศครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายของสายการบินไทยไลออนแอร์เที่ยวบินที่เอส
ออกกำลังกาย นะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย
แอล เจ็ดศูนย์แปด
อากาศมันไม่โฟลเนี่ย
เอส แอลเจ็ดศูนย์แปดซึ่งจะเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่
โอกาสที่ เราจะรับเชื้อโรคเนี่ย นะครับ มันก็จะมีสูงมาก
ขอเรียนเชิญผู้
นะครับเพราะฉะนั้น
ขอเรียนเชิญผู้โดยสารทุกท่าน กรุณาขึ้นเครื่องโดยด่วนณประตูหมายเลขสี่สิบสาม
ปัจจัยแวดล้อมนะครับสถานที่ในการออกกำลังกายก็มีผล
ณ ประตูหมายเลขสี่สิบสามขอบคุณค่ะ
อุณหภูมิ ก็มีผลนะครับอุณหภูมิ ถ้าเราออกกำลังกาย outdoor กลางแจ้งเนี่ยถ้าอุณหภูมิสูงๆเนี่ย ยิ่งช่วงเนี้ยหน้าร้อนอย่างที่ผมเรียนในคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับอุณหภูมิ สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด องศาเนี่ยนะครับ ร้อนมากแม้จะช่วงเย็นเนี่ย ห้าหกโมงเย็นเนี่ยอุณหภูมิที่ที่ผืนดินหรือผิวถนนเนี่ยมันคลายความร้อนออกมาเนี่ยอุณหภูมิมันยังมันยังสูงอยู่มากนะครับเพราะฉะนั้น ผมไม่แนะนำให้ออกกำลังกายในระดับที่หนักนะครับให้ออกกำลังกายในระดับเบาๆเต็มที่ก็ให้ออกใน ระดับปานกลางพอนะครับส่วนเทคนิคเทคนิคที่ผมจะแนะนำก็คือ ในทุกๆประมาณห้านาทีไม่เกินสิบนาทีนะครับให้เราเปิดหน้ากากเนี่ยนะ แง้มหน้ากากออกจากจมูกเนี่ยนะครับให้ออกซิเจนมันเข้ามาไม่ให้คาร์บอนไดออกไซด์มันคาอยู่ที่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยมากจนเกินไปนะครับและ ในทุกๆไม่เกินยี่สิบนาทีนะครับให้เราทำการจิบน้ำนะครับจิบน้ำไม่ต้องไม่ต้องถึงกับดื่มเอื้อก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 เลยนะครับให้ให้เราจิบน้ำเพื่ออะไรชดเชย น้ำที่ร่างกายเราสูญเสียออกไปที่มันเป็นเหงื่อนะครับแล้วในน้ำเนี่ย ถ้าอะไรอะ ค่า ธาตุนะครับของน้ำเราก็รู้อยู่แล้วมันอะไร เอช ทู โอ เพราะฉะนั้นมันมีออกซิเจนอยู่เป็นองค์ประกอบของ ของน้ำนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นการเติม น้ำด้วยแล้วก็ออกซิเจนด้วยนะครับเข้าไปสู่ร่างกายของเราเพื่อให้อะไรอะเลือดมันได้ ได้รับออกซิเจนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกๆประมาณห้านาทีไม่เกินสิบนาทีนะครับเปิดหน้ากากผ้านะครับสูดลมหายใจรับออกซิเจนเข้าไป
เรียนผู้โดยสารโปรดทราบค่ะ
นะครับ
นี่คือประกาศเรียกขึ้นเครื่องครั้งสุดท้ายประกาศเรียกขึ้นเครื่องครั้งสุดท้ายของสายการบินไทยไลออนแอร์ค่ะ
พออากาศช่วงนี้มัน มันร้อนนะครับ อากาศมันร้อน
ในเที่ยวบินที่เอส
เพราะฉะนั้น
แอล เจ็ดศูนย์แปด
อยากจะฝาก
เอส แอล เจ็ดศูนย์แปดซึ่งจะเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่
ท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับที่
ขอเรียนเชิญผู้โดยสารทุกท่านค่ะ
หัน
ขึ้นเครื่องโดยด่วนณประตูทางออกหมายเลขสี่สิบสาม
มากลับมานะครับออกกำลังกายใส่ใจในสุขภาพ
ประตูทางออกหมายเลข สี่สิบสาม
เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมขอแนะนำไม่ว่าจะ
Ladies and gentlemen, this is the final call.
ออกกำลังกายแบบ
This is the final call for Thai Lion Air Flight S L seven zero eight
กลาง แจ้งหรือในร่มนะ ครับ ก็อยากจะแนะนำ
S L seven zero eight bound for Hat Yai International Airport.
ว่าให้ ให้ใส่หน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัย
Would all remaining passengers please proceed and board gate number forty-three.
นะครับ ใน การออกกำลังกายในเบื้องต้นก่อน นะครับ
Gate number forty-three immediately.
ส่วนนักกีฬาที่ นักกีฬาอาชีพที่ต้องซ้อมเพื่อการแข่งขันเนี่ยนะครับ
Thank you for your attention.
เดี๋ยวมันก็ต้องมีอะไรอะ ระยะห่างนะครับซึ่งเดี๋ยวทางผู้สอนโค้ชอะไรเขาก็ไอ้นั่นกันเองแต่ถ้าเรามั่นใจนะครับในเพื่อนร่วมทีมอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าไม่มี เชื้อพาหะอยู่นะครับเราก็ดำเนินการซ้อมกันไปเพราะเดี๋ยวมันก็ต้องมีคัดกรองนะครับในการตรวจนะครับกลับเข้ามาฝึกซ้อมโดยเฉพาะนักกีฬาอาชีพนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะ ฝากประเด็นนี้เอาไว้นะครับเป็นข้อคิด
สวัสดีค่ะสายการบินนกแอร์เที่ยวบินที่ ดีดีแปดสามหนึ่งสองดีดีแปดสามหนึ่งสอง
ข้อเตือนใจนะครับว่าสำหรับ
ขณะนี้เค เครื่องพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานเชียงใหม่
ประชาชนที่จะหันกลับมาออกกำลังกายนะครับในช่วงที่เรายังไม่สามารถ
ขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณประตูทางออกหมายเลขสี่สิบเอ็ด
ค้นพบ วัคซีน
ประตูทางออกหมายเลขสี่สิบเอ็ดค่ะขอบคุณค่ะ
ป้องกันโรคโควิดสิบเก้า ได้เนี่ย
Flight could ask number E D eight three one two E D eight three one two departing on time
ก็อยากจะ ขอให้ ใส่หน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัยนะครับ
to Chiang Mai is ready for boarding.
ในการออกกำลังกายแต่ก็ต้อง
You all remaining passenger please board at gate number forty-one.
มีเทคนิคเทคนิคนะ ครับในการเปิด ระบาย
Gate number forty-one.
คาร์บอนออกเพื่อรับออกซิเจนเข้าไปแล้วก็มีการจิบน้ำเป็นระยะระยะนะครับเพื่อให้ร่างกายเราชดเชยนะครับ
Thank you.
น้ำที่สูญเสียไปแล้วก็เปิดรับออกซิเจนกลับเข้ามานะครับแล้วก็อีกอย่างคือเป็นการป้องกันนะครับเชื้อไวรัสนะครับโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งเรายัง ไม่สามารถหาวัคซีนมาป้องกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ รูปแบบการออกกำลังกาย ในช่วงสถานการณ์วิกฤต ในลักษณะนี้นะครับก็ฝากเป็นข้อคิดเอาไว้ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณานะครับในมุมมองของผมที่เป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับก็ฝากฝากเอาไว้นะครับนะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจก็จะมา พูดคุยเล่าสู่กันฟังนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมฝาก กดติดตามนะครับทั้งช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับกับรายการ Heart of Sport วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าผมมีภารกิจเดินทางต่อนะครับก็พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ Yes.